ไม่เป็นไรกูบอกเลย
โอ้ค้างไอ้เหี้ยเธอเป็นไรวะเนี่ยหรือเน็ตกูค้าง
ก็ไม่คือตอนนั้นมึงวิ่งทำอะไรกันในเซิร์ฟวะ ฮะ
มาร์ค
บอกให้มึงเรียกหาแม่มึงอย่าเพิ่งเรียกไอ้สัส เซตร้อยห้าสิบเพิ่งแตกเนี่ยหัวร้อนเหี้ย
โอ้โหหลังเป็นสิบเลย
โอ้ เต็งแต่พี่มากู
เข้าลงมาแล้ว
เข้าโรงพยาบาลเลยพี่ผมผมกำลังไปเพราะผมกำลังจัดของอยู่
ตัววิ่งหน่อยวิ่งติดสัก
มันโถมพี่ว่ะมันโถมพี่ว่ะ
เอาได้พี่เอาได้
เฮ้ยขา
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วช่วยพี่มาไปช่วยพี่มาก่อนเลย
โอ้ยเหี้ยแหลกกับเซิร์ฟยังแหลกกับแตกเนี่ยทำไมแขนไม่ลงกันวะ อะไรวะ แม่ง เว้ย ไอ้เหี้ย